สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเซตบัดดี้ที่ซื้อมาเราเล่นได้เลย นี่ มาในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือของแถม ชื่อว่าเวโนดิงก้านะครับ เอาไปตะกล้อง ส่วนนี่ก็คือ deck ส่วนนี้ก็คือกล่องของเซตโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเซตบัดดี้นะครับ ภายในกล่องมันก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงมันออกมา แล้วก็จะมีโปเกมอน การ์ดโปเกมอนนะครับ การ์ดโปเกมอน ตัวนับ damage แล้วก็คู่มือการเล่นนะครับ อันนี้ไว้กินหลัง เรามาดูการ์ดโปเกมอนก่อนเลย แกะออกมานะครับ ดึงเลย นี่ครับหน้าตาของโปเกมอน นี่ภาคไทยนะครับ ตัวแรก ตัวแรก บิลิลิดามะนะครับ มี แบบหนึ่งนะ มี มีสองใบนะครับ อันแรกก็เป็นบิลิลิดามะนะครับ โอเคได้หนึ่ง แล้วก็ มารุมา มารุมานะครับ มารุมายะนะครับ ถ้าเกิดอ่านชื่อตัวไหนผิดก็ขอโทษนะ อ่านมาตกภาษาไทย ตัวต่อไป ลาคุลา ลาคุ ไล มี ลาคุไลมีตัวนับก่อน มีสามใบ โอเคนะครับ นี่ใบที่สาม แล้วก็ ไล ไลโว ไลโว มีสองใบเหมือนกัน แล้วก็ ใบ ใบที่สี่ นี่ครับ แล้วไอใบที่ห้าโรตอม นะครับ ใบที่หก Energy สายฟ้า พลังงานพื้นฐาน ธาตุสายฟ้านะครับ มีกี่ใบ พลังงานพื้นฐานธาตุสายฟ้าเก้าใบนะครับ แล้วก็ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับมี สองใบนะครับ แล้วก็ เมลี่ แมรี่ แมรี่นะครับ มีสองใบ แล้วก็ ซุปเปอร์บอลนะครับ ก็มีสองใบอีกแล้วแล้วก็ โปเกมอนบอมสอง สองใบ แล้วก็ สับเปลี่ยนโปเกมอน สองใบ อันนี้อะไรเนี่ย โปเก โปเกแคนชอนเหรอ เหรอตากล้อง บอกหน่อย
โปเกม่อนแคชเชอร์
โปเกมอนแคชเชอร์ สองใบครับ แล้วก็
คันเบ็ดธรรมดา
อ่านออก
<laughs>
แล้วก็คันเบ็ดธรรมดานะครับ
อันนี้เรา อันนี้เราลองถ่ายดูก่อน
แล้วก็ อันนี้ โซนี่ โซนี่นะครับใช่ไหมโซนี่ใช่ไหม
โซเนีย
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 โซเนียออกเสียงมาก โซเนีย หนึ่งใบอีกแล้ว แล้วก็ จักรยานโลตอม หนึ่งใบ แล้วก็ ใบเดียว โรตอม
สมาร์ทโฟน
โรตอมสมาร์ทโฟนหนึ่งใบ แล้วก็ โปเก เกียร์ สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งใบอีกแล้ว แล้วก็ Energy สาย Energy Beam
สปีด
Energy Speed ท่าสาย ท่าสายฟ้าหนึ่งใบ แล้วก็ ปิกาจูวี เปิดมาตั้งนานได้ปิกาจูวีแล้ว แล้วก็โมคุโร่นะครับ ทั้งหมดสามใบ แล้วก็ ฟุคุสึโร่หรือเปล่า ฟุคุสึโร ฟุคุสึโรนะครับ ก็สองใบก็สองใบ แล้วก็ ดาดา ริมะ ใช่ไหม ใช่ไหมตะโก
ดาดาริน
ดาดาดินนะครับมีสองใบแล้วก็ เฟา
เพลาฟ
เพราฟหรอ เพราฟหนึ่งใบ พลังงานพื้นฐานธาตุธาตุพืช เจ็ดใบ แล้วก็ อย่าขยับได้ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ จูไลเปอร์ จูไลเปอร์ จูไลเปอร์หนึ่งแล้วก็ฮอป ฮอปมีสามใบฮอปมีสามใบแล้วก็คำสั่งของบอสหนึ่งใบแล้วก็อะไรเนี่ย ออโรล่า เอเนจีออโรราเอเนจีนะครับแล้วก็ ทาวิน ทาวินอะไรอ่ะ
ทวินเอนเอเนจี้
ทวินเอเนจีนะครับ อันนี้เป็น ธาตุ normal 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 แล้วก็อันสุดท้าย ควิกบอล
ทั้งหมดมีกี่ใบครับ
หกสิบใบครับ แล้วก็รวมของแถมธาตุ normal เบโดริงกาก็เป็นหกสิบเอ็ดใบ
ไม่ค่อยมีโปเกมอนเลยนะครับ
อืมใช่นะครับ รู้สึกว่าเราจะได้ปิกาจูวีตัวเดียวเองนะครับ นอกนั้นธรรมดาหมดเลยไม่มีไดนามิกให้เลย ไม่มีโมเกนไดนาให้เลย เนี่ย
ไม่เหมือนของญี่ปุ่นกับของ ที่เป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ
อันนั้นได้อันนั้นได้เยอะมาก
อันนั้น อ่ะ